อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมนอกจากจำนวนตัวเลขที่ลดน้อยลงไป สิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นนั่นก็คือปริมาณของประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีน
ใช่แล้ว
อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยเปราะบาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเอง
อืม
ผู้พิการ
ค่ะ
รวมถึงในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงด้วยอันนี้คือกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
โดยทางด้านของนนทบุรีครับเขาได้มีการออกโครงการนะครับมาตรการนนพร้อม ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด
อืม
-19 ถึงบ้านประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเลย
ค่ะ
โดยทางด้านของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีครับได้มีการออกมาเปิดเผยครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถลงทะเบียนขอรับบริการฉีดวัคซีนที่บ้านสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้พิการในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยรอบที่1เนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 11 กันยายน โดยเขามีเงื่อนไขนะครับ 4 ข้อ ข้อแรกเลยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
ค่ะ
หรือได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้ว ข้อที่ 2 คือไม่สะดวกในการเดินทางไปรับวัคซีน
อืม
เนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม
ค่ะ
ข้อที่ 3 คือพักอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะครับ และข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 คือได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้วสำหรับผู้ที่สูงอายุ ผู้ที่ป่วยมีโรคประจำตัวจะต้องได้รับวัคซีนเข็มที่2เนี่ยเป็นแอสตราเซเนกานะ
อืม
หรือถ้าไม่งั้นการฉีดวัคซีนจะกลายเป็นแบบฉีดสลับสูตร
คือเป็นสูตรไขว้
ถูกต้อง
คือเข็มแรกเนี่ยอาจจะเป็นซีโนแวคก็ได้แล้วเข็มที่2จะเป็นแอสตราเซเนกา
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการอธิบายรายละเอียดตรงส่วนนี้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะรับการฉีดวัคซีนเนี่ยก่อนที่คุณจะลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องมีการแสดงใบฉีดวัคซีนด้วยนะ
ค่ะ อืม
ว่าครั้งแรกคุณฉีดอะไรไปให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้มีการจัดลำดับคิวในการที่จะมาที่บ้านเพื่อที่จะให้บริการกับกลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุต่างๆเนาะ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้นะครับยังได้มีการบอกอีกนะครับว่าสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยโปรดกรอกรายละเอียดข้อมูลเนี่ยให้ครบถ้วนนะแล้วก็รอทางด้านทีมหมอเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมา แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดข้อมูลต่างๆ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ที่Facebook Fanpage นะครับของ นนพร้อม
นนพร้อมอันนี้ก็เป็นในด้านของมาตรการจากจังหวัดนนทบุรีนะคะว่าเขาก็มีแอปพลิเคชันแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นนนเดลิเวอรี่
ใช่หรือไม่นะคุณผู้ชมถ้าเดี๋ยวทีมงานขึ้นไปภาพเมื่อกี้สักครู่หนึ่งครับ
อันนี้เป็นรอบที่1เนาะ ค่ะ
QR code นี้คุณผู้ชมสามารถที่จะสแกนได้เลยนะ
อันนี้สแกนได้เลยนะ
เพราะว่าเป็น QR code สำหรับการลงทะเบียนเลยอันนี้ค้างไว้นิดนึงเนาะสามารถสแกนได้แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน แต่ก่อนที่จะกรอกรายละเอียดอย่าลืมนะครับ พิจารณาดูว่าเราเนี่ยเข้าข่าย 4 ข้อนี้ไหม
มี4เงื่อนไข
4 เงื่อนไขดังกล่าวนะโอเค
ค่ะ
ไป
WeR News ข่าวในมือคุณ